สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube TP คนรักดี และทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่บ้านพริก บ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ กับที่ดินแปลงสวย หน้าติดถนนหลังติดคลองน้ำทางเข้าไปแปลงที่ดินเข้าทางประตูหน้าวัดศรีสุวรรณนะครับ แยกจากถนนสุวรรณศรเข้าไปประมาณ 300 เมตร ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ถนนสุวรรณศรนะครับ หมายเลข 33 เป็นถนน4เลน ถนนฝั่งทางด้านนี้มุ่งหน้าไปอำเภอวิหารแดง 11 กิโลนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 81 กิโล ตำแหน่งพิกัดที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ส่วนความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล 15 เมตรนะครับ หน้าปากทางตรงนี้ก็จะเป็นตลาดบ้านพริกนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพริกนะครับ จากตรงนี้ไปอำเภอบ้านนาก็ประมาณ 10 กิโลนะครับ ไปจังหวัดนครนายก 27 กิโล อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี 42 กิโลนะครับ ตลาดบ้านพริกตรงนี้เป็นแหล่งของกินของใช้ ก็จะมีตลาดนัด มีร้านสะดวกซื้อ ร้านเซเว่น มินิบิ๊กซี ร้านค้า ร้านอาหารต่างๆ มากมายนะครับ เราจะเข้าไปดูแปลงที่ดินกันเลยนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินติดถนนคอนกรีตสาธารณะ ถนนก็กว้างนะครับ กว้างก็ประมาณ 6 เมตร รถสวนกันได้สบาย หน้าที่ดินติดถนน ความยาวขนานตามถนนก็ประมาณ 65 เมตรนะครับ ความยาวด้านข้างสองฝั่งไม่เท่ากันนะครับ เอาความยาวด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ความยาวด้านข้างประมาณ 120 เมตรนะครับ จากหลักเขตแดนด้านข้างฝั่งทางซ้าย จากตรงนี้ไปนะครับ ยาวไปถึงเขตแดนฝั่ง ทางด้านขวา อยู่ตรงข้างบ้านที่เรามองเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับ ถนนเส้นนี้วิ่งออกไปได้หลายเส้นทางนะครับ ออกไปอำเภอองครักษ์ก็ได้ ไปถนนสี่เลนรังสิตนครนายกก็ได้นะครับ เนื้อที่ตามเอกสารนะครับ 4 ไร่ 2 งาน 89 ตารางวา ส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดง นส.4 จ ราคาขายยกแปลง 4,500,000 บาทนะครับ ราคายืนยันจากเจ้าของที่ดินเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2566 ราคาขึ้นลงอยู่กับเจ้าของนะครับ ราคาท่านสามารถต่อรองกับเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่ง ท่านสามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ดินได้ถมสูงเสมอถนนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถมไว้ประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว ท่านสามารถปลูกบ้านปลูกสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะครับ ตอนนี้ที่ดินไม่ได้ตัดหญ้าไม่ได้ถางป่า ที่ดินค่อนข้างที่จะรกอยู่นะครับ จะพาทุกท่านเดินเข้าไปดูด้านในของแปลงที่ดิน ไปดูด้านหลังท้ายแปลงที่ติดกับคลองน้ำนะครับ เรามีภาพเก่าๆตอนที่ถมดินไว้ใหม่ๆ มาให้ท่านได้ดูกันนะครับ ที่ดินได้ถมไว้สูงเสมอถนน ลักษณะของพื้นดินเป็นพื้นที่ราบเรียบนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการ ที่ดินติดคลองน้ำติดถนน สร้างบ้านทำการเกษตรได้ดีเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร อยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง 81 กิโล การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ อยู่ใกล้ แหล่งชุมชนหมู่บ้าน ตลาดร้านค้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านพริกเพียง 300 เมตรนะครับ อยู่ใกล้โรงพยาบาลบ้านนา 10 กิโล ปั๊มน้ำมันอีกหลายแห่งนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคครบครัน น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม สัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ต Wi-Fi มีครบนะครับ ส่วนเรื่องความสะอาด ก็มีระบบเก็บขยะมูลฝอยจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพริกอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำบ้านพริกที่ติดกับด้านหลังของแปลงที่ดินของเรานะครับ คลองน้ำยาวขนานตามแปลงที่ดินของเราก็ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ แต่น้ำค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ ส่วนบ้านที่เรามองเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นชุมชน เป็นบ้านเช่า เป็นห้องแถว ที่ดินแปลงนี้อยู่ในแหล่งที่เจริญแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะถ่ายที่ดินให้ท่านได้เห็นได้ทั้งหมดนะครับ เราถ่ายได้เป็นบางส่วน เพราะที่ดินค่อนข้างที่จะมีหญ้ามีต้นไม้ขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่บอกท่านได้เลยว่าที่ดินแปลงนี้สวยมากนะครับ ติดน้ำติดถนน มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ ส่วนด้านข้างตรงกอไผ่นะครับ ก็จะเป็นแนวเขตแดนนะครับ เราจะเดินกลับไปด้านหน้าของแปลงที่ดินเหมือนเดิมนะครับ ท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรือท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้ หรือที่ดินแปลงอื่นๆ ในจังหวัดนครนายก จังหวัดสระบุรี จังหวัดลพบุรี หรือที่ดินในจังหวัดอื่นๆ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับที่ดินแปลงใหม่ๆ นะครับท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง YouTube TP คนรักดี และทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ